การเปลี่ยนสวิตช์เกียร์ปาเจโร่ครับ ก็ใช้ประแจเบอร์สิบสี่ครับ นี่ก็จะเป็น เบอร์สิบนะครับ ดัน ดันตัวนี้เดินหน้าครับ นะครับหยุดแล้ว มันจะมีบ่าเห็นไหมครับบ่าเข้ากับ อันนี้ก็ดีนะครับดันขึ้นไปนะแล้วก็บีบ นะฮะ นะบีบไปนี้เลยครับบีบ ต้องใช้สองมือนะครับ ใส่โอริงเข้าไปแล้วนะฮะ โอริงจะอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ นี่นะครับโอริงที่ผมชี้